และวันเวลาแห่งการเป็นผู้นำ ASEAN ก็เวียนมาถึงประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในปีพุทธศักราช 2538 หรือคริสตศักราช 1995 ไทยรับตำแหน่งประธาน ASEAN ในสมัยพระท่านนายกรัฐมนตรีคนที่ 21 นาย Banharn Silpa-archa เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสุดยอด ASEAN ครั้งที่ 5 ณ กรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ 14 ถึง 15 ธันวาคม ปี 1995 ในปีที่ราชอาณาจักรไทยเฉลิมฉลอง 50 ปีแห่งการครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เป็นปีที่ได้ทำหน้าที่เจ้าภาพการประชุมสุดยอด ASEAN เป็นครั้งแรก มาปีนี้ ASEAN ได้ต้อนรับสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามเข้าเป็นสมาชิกใหม่ลำดับที่ 7 นายกรัฐมนตรี Banharn Silpa-archa แห่งราชอาณาจักรไทยกล่าวสุนทรพจน์ต้อนรับเวียดนามสู่ประชาคมสมานฉันท์แห่ง ASEAN อย่างอบอุ่น และย้ำว่าจะรักษาแนวโน้มนี้ให้คงอยู่ต่อไป